สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ สวัสดีตอนสายสายวันที่ห้ากันยาหกห้าค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ทางช่องแหม่มพาโชค เจ้าแนวทางตัวเลขลาวฮานอยกับ เซียนกลางดงเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเมื่อวานนี้แนวทางตัวเลขของเซียนกลางดงแตกเจ็ดหนึ่งพี่น้องคะตรงตรงบ่ต้องกลับเลยเนาะค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดตาม โชคดีทางช่องกาขอขอแสดงความดีใจน้ำเด้อพี่น้องค่ะที่ แนวทางตัวเลขของเซียนกลางดงแตกเจ็ดหนึ่งตรงๆเนาะค่ะ ซึ่ง เอฟ ซี เรียกร้องมาหลายต่อหลายท่านแอดตามแนวทางตัวเลขของเซียนกลางดงให้เด้อมื้อนี้ว่าซั่นค่ะค่ะซึ่งเซียนกลางดงเพิ่นมาหน้าพี่น้องค่ะเพิ่นมาลุกยุหญ้าลุกหยังอยู่เขาเพิ่นว่าซั่นมื้อนี้กะทางช่องกะ ตามเพิ่นมาหน้าคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งเซียนกลางดงเพิ่นเฮ็ดหน้าเนาะ ทางช่องกะบูปลาบูดงบูให้บูหน้ามาหาเซียนกลางดงอยู่หน้าเพิ่นพี่น้องค่ะ เพื่อสิเอาแนวทางตัวเลขฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องแหม่มพาโชคเนาะค่ะ ค่ะท่านใดที่บ่ข้ามโฆษณาทางช่องแหม่มพาโชคก็ขอขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องค่ะที่บ่ข้ามโฆษณาของทางช่องแหม่มพาโชคค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามากะมาเป็นกำลังแรงใจคอมเมนต์ใต้คลิปให้ทางช่องใดมีกำลังใจตามหาตัวเด็ดตัวเด็ดฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะบ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้องค่ะจังใดกะมาไป ตามแอดไปถามเซียนกลางดงน้ำกันเนาะค่ะว่ามื้อนี้เซียนกลางดงเพิ่นจะมีแนวทางตัวเลข ฮานอยกับลาวฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตัวใดเนาะค่ะ จังใดก็ตามแอดมาค่ะ ค่ะพี่น้องคะ ดี เอ็น เอ ของเซียนกลางดงเมื่อวานพี่น้องคะ เข้าเจ็ดหนึ่งปกติพี่น้องคะสำหรับแนวทางตัวเลขของเซียนกลางดงเนาะค่ะแล้วมาเข้าเจ็ดห้า วี ไอ พี พี่น้องคะล่าง วี ไอ พี เนาะค่ะแตกสองน้อยเลยค่ะสำหรับ เซียนกลางดงพี่น้องคะ เอฟ ซี ท่านใดลงทุนได้สองเด้งเลยค่ะพี่น้องเมื่อวานนี้เนาะค่ะ เอาจังใดกา มาไปถามเซียนกลางดงน้ำกันพี่น้องคะ สวัสดีค่ะเซียนกลางดง
สวัสดีครับ คุณแหม่มพาโชค
ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยเมื่อวานนี้แนวทางตัวเลขของเซียนกลางดงแตกเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดห้าค่ะแตกสองน้อยเลยค่ะ
อ๋อดีใจนำ เอฟ ซี ของแหม่มพาโชคนำครับ ที่เอฟ
ค่ะ
ซี ได้โชคได้มานำครับ
ค่ะ
เอ่อช่วงนี้ก็แห่งเศรษฐกิจบ่ดีเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่า เอฟ ซี ถือก็ บ่ได้ซื้อหลายเพราะว่ามันหลาย น้อยหลายหยังเนาะ
ค่ะ
ก็ซื้อพอได้ค่า ปลาทูค่า มาม่ากากระป๋องก็ดีใจนำ เอฟ ซี นำครับ
ค่ะ ซึ่งมื้อนี้ทางช่องแหม่มพาโชคก็ตามเซียนกลางดงมาหน้าคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นมาลกหญ้าออกจากเขาว่าซั่นค่ะ มื้อนี้แหม่มพาโชคว่าสิมาตามสายๆแน่ว่าซั่นแต่ว่าเรียกร้อง เอฟ ซี เพิ่นก็เรียกร้องมาหลายให้ตามเซียนกลางดงให้แต่เช้าเด้อว่าซั่นสิได้มีเวลาลงทุนค่ะ ซึ่งเพิ่นโชคเพิ่นหมานเมื่อวานนี้ เอฟ ซี เพิ่นก็โทรมาหลายคนหลายท่านแล้วว่าอยากซอยเซียนกลางดง เนาะขอเบอร์โทรขอหยังค่ะ ซึ่งพลาดบ่ได้มื้อนี้ทางช่องกามาตามฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แต่เช้าอยู่ดอกค่ะพี่น้องค่ะท่านอยู่ดอกเนาะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงพี่น้องค่ะ เอาเข้าเรื่องเลยค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแนวทางตัวเลขของเซียนกลางดงมื้อนี้เป็นจังไดคะมีแนวทางหรือบ่คะ
อ๋อ มีคือเก่าล่ะครับ มีแต่ว่ามื้อนี้ก็มันสิมีพิเศษก็คือมี ลาวเข้ามานำครับ
ค่ะ
ทั้งน้อยทั้งลาวก็คือทางเซียนกลางดงก็บ่ได้แยกเด้อครับเด้อมักเฮามัก น้อยมักลาวเฮาก็ซื้อเอาเลยมักอันใด
ค่ะซื้อได้น้ำกันเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็สิมีตัวเน้นให้ครับ
ค่ะตัวเน้นให้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะพี่น้องเอ่อสำหรับแนวทางตัวเลขของเซียนกลางดงก็ดีอีกอย่างนี่พี่น้องค่ะแนวทางตัวเลขของเพิ่นบ่หลายคู่เนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นเน้นกับเพิ่นก็เน้นให้ชุดเดียวเท่านั้นค่ะแล้วบ่หลายบ่หลายคู่พี่น้องบ่บ่เปลืองงบพร้อมเด้ค่ะสำหรับ แนวทางตัวเลขของเซียนกลางดงเนาะค่ะ ค่ะเป็นจังไดเซียนกลางดงมื้อนี้เอ่อ มาหน้าได้ยินข่าวว่ามาลกหญ้าหญ้าหลายยังไงบ่คะ
เอามาลกหญ้าครับกับอัน มีคนมาใส่เบ็ดกบอยู่นาบางเทื่อเขามันก็ อยากกันนี่แหล้วครับ เป็นกำลังสิเป็นห่วงนะบ่ให้เพิ่นมาใส่เพราะว่ามัน
ค่ะ
เขามัน เกี่ยวเขามันกบมันเต้นมันก็พันไปเลยเดะครับ
ค่ะโอ
ก็เลยบอกเพิ่นบ่ให้ใส่เพราะว่ามันเขามันกำลังสิออกห่วงนะครับ
้ ค่ะ ค่ะโอ้แสดงว่าหน้าหน้าเซียนกลางดงนี่บ่ได้ ฆ่าหญ้าก็เลยมีกบเนาะ
บ่ครับบ่ได้ฆ่าหญ้าครับ มีอยู่ครับพอได้กินอยู่แต่ว่าก็
อืม
คันเพิ่นใส่ตุ้มใส่หยังก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าบ่อยากให้ใส่เบ็ดนั่นล่ะเพราะว่ามันเขามันกำลังสิออกห่วง
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผม
อืม
ใส่ได้อยู่แต่ว่าให้ใส่พวกเป็นตุ้มเป็นหยังเอาจั่งซี้นะ
ค่ะ
บ่ให้ใส่เบ็ด มันเต้นแรงเดะกบมันโตใหญ่เดะครับเดี๋ยวนี้
อืม ค่ะโอ้พี่น้องคะ หน้าเซียนกลางดงแสดงว่าอุดมสมบูรณ์แล้วบ่ขาหญ้ามีกบกบหลายว่าซั่นซึ่งเพิ่นมาใส่เบ็ดกบ ห่วงเขาเพิ่นกำลังม่านกำลังเสียนี่เพิ่น ก็เลย มาเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องคะ เพิ่นบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าก็เลยมีกบเนาะบางบางหน้าบางหม่องเพิ่นใส่ยาฆ่าหญ้ากบบ่มีเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ หน้าเซียนกลางดงเพิ่นบ่ได้ฆ่าหญ้าพี่น้อง ค่ะเอากับบ่เว้าหลายพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เซียนกลางดงขอแนวทาง ฮานอยกับลาวฝาก เอฟ ซี เนี่ยค่ะเซียนกลางดงมื้อนี้มีตัวใดฝาก เอฟซีค่ะ
ครับผมก็ก็เป็นแนวทางเนาะครับเนาะบางเทื่อก็
ค่ะ
เซียนดอกลงไปบางเทื่อก็บ่รู้มันสิเข้ามันเข้าก็เป็นโชคของเราเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ของคุณแหม่มพาโชคเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ก็ให้คือเก่าครับเลขก็มีเจ็ดสามสามตัวก็มีที่ให้มื้อนี้ก็คือสามหนึ่งเก้าครับ
ค่ะ
สามหนึ่งเก้า สองตัวก็มีอยู่ เก้าห้ สามเจ็ด แล้วก็เก้าเจ็ดครับ
ค่ะ
เน้นไปที่สามตัวครับก็คือสามหนึ่งเก้าครับ
อ๋อเน้นเน้นเน้นสามโตคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ครับเน้นสามตัวคือเก่า
ค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวทางช่องจะเขียนให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของเซียนกลางดงพี่น้องค่ะ ส่วนมากมันออกตัวที่เพิ่นเน้นเนาะ ค่ะหมู่บ้านออกสองเด้งพี่น้องค่ะออกเจ็ดห้ากับเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ เอา เดี๋ยวขอเวลาพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนเนาะค่ะ เอาพี่น้องเตรียมแคป หน้าจอค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของเซียนกลางดงมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เซียนกลางดงวันที่ห้ากันยาหกห้าพี่น้องค่ะ ฮานอยลาวสามหนึ่งเก้าสองตัวมีเก้าห้ามีสามเจ็ดมีเก้าเจ็ดเนาะค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี รอคอยแนวทางตัวเลขของเซียนกลางดงก็แคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาเด้อพี่น้องค่ะแนวทางตัวเลขของเพิ่นซื้อน้อยก็ได้ซื้อลาวก็ได้ว่าซั่นพี่น้องค่ะเพิ่นบ่ได้แยกออกเนาะค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดรอคอยก็เขียนจดพี่น้องค่ะจดว่าใดก็แคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทางตัวเลขของเซียนกลางดงบ่หลายคู่พี่น้องค่ะค่ะ มื้อนี้ทางช่องกา เอฟ ซี ท่านใดลงทุนกะขอให้เฮงให้ปังพี่น้องค่ะซื้อน้อยก็ให้แตกซื้อลาวก็ให้แตกสองโตสามโตเด้อพี่น้องค่ะมื้อแลงเนาะค่ะ ค่ะเอาจังใดกะ เซียนกลางดงกะ มีหยังฝาก เอฟ ซี บ่ค่ะเซียนกลางดง
อ๋อ มีอยู่ครับเอ่อเซียนกลางดงก็สิบอกบุญให้ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ของแหม่มพาโชค
อืม ค่ะ
บ้านของเซียนกลางดงนี่ก็อยู่ใกล้ๆกับวัดพระอาจารย์ วัดป่าออเพ็ญครับ
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆกันบ่ไกล
ค่ะ
บัดนี้ก็ เพิ่นสิเฮ็ดกฐินนะครับ วันที่หกพฤศจิกา
อ๋อ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
ค่ะ
บอกบุญมาหาญาติโยมของคุณแหม่มพาโชคเพิ่นเฮ็ดกฐินกองละเก้าสิบเก้าบาทครับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดอยากอนุเอ่อเซียนกลางดงก็สิอวยพรให้ เอฟ ซี ของแหม่มพาโชคครับ
ค่ะ
ซื้อมื้อนี้เนาะครับวันที่ห้ากยหกห้าเนาะครับ ซื้อฮานอยเฮือลาวที่ทางเซียนกลางดงปล่อยไปเนาะครับเนาะให้ เอฟ ซี นี่โชคโชคมันหมานซื้อน้อยใดก็ให้แตกครับซื้อเหล้าใดก็ให้ออกเด้อครับเด้อให้โชคมันหมานเฮงๆปังๆทุกผู้ทุกคนครับพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินเฮาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เศรษฐกิจก็บ่ดีช่วงนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ช่วยๆกันไปทั้ง เซียนกลางดงก็บอกให้ ทาง เอฟ ซี นี่เป็นแนวทางนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมก็มีเท่านี้แหละครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะเซียนกลางดงขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะนี่ก็เป็นกำหนดการทอด ผ้ากฐินสามัคคีเนาะของทางวัดป่าช้านะคะ ป่าช้าอเพนหรือว่า ป่าช้าบ้านจอมศรีนะคะ พี่น้องคะ ค่ะข้างใต้นี่ก็เป็นเบอร์โทรของพระอาจารย์เนาะค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สาม สี่ หก เก้า เก้า เนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะร่วมกฐิน สามัคคีกับพระอาจารย์ก็ โทรตามเบอร์โทรศัพท์นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะกองละเก้าสิบเก้าบาทเนาะค่ะปีละเทื่อพี่น้องค่ะค่ะ ซึ่งซื้อตามที่ทางช่องแจ้งไปละค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดรวมสั่งเพิ่นก็จะเอาซื้อนามสกุลไปสวดในกองกฐินน้ำเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ทางช่องแหม่มพาโชกาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านมือแรงลงทุนเล่าห้าน้อย ก็ให้แตกสองโตสามโตพี่น้องค่ะ ค่ะ แตกน้อยแตกเล่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะคลิปนี้ทางช่องกา ให้พ่อแม่พี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ